ลองเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ดูนะคะ คลื่นของคุณจะส่งไปถึงแฟนของคุณโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ฉันรักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันเห็นว่าฉันเป็นคนสำคัญกับตัวฉันเองมากขึ้นเท่าไหร่ แฟนฉันยิ่งรักฉันยิ่งเห็นคุณค่าในตัวฉัน ยิ่งคอยสนับสนุนฉันยิ่งยิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเมตตาต่อตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันมีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งมากเท่าไหร่ แฟนฉันเขายิ่งสัมผัสถึงความมีเมตตาและเขาคอยสนับคอยสนุนอยู่เคียงข้างฉันตลอดไป ยิ่งฉันให้พลังงานด้านดีกับตัวฉันมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันให้พลังงานมูลค่าด้านดีกับตัวฉันและผู้คนมากเท่าไหร่ แฟนฉันเขายิ่งเห็นฉันเป็นคนที่มีค่าเป็นของดีที่คู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป นี่เป็นคำพูดที่คุณสามารถสะกดเข้าไปในจิตของคุณได้ นี่เป็นคำพูดที่คุณสั่งการล่วงหน้าของคุณได้ว่าคุณต้องการความรักแบบไหน ว่าคุณต้องการให้คนรักของคุณเป็นแบบไหนกับคุณ ลองแกล้งเชื่อโค้ชดูนะคะ มันเป็นคำพูดที่สั่งการไป โค้ชน้ำฝนสอนจิตเรื่องความรัก